น้ำใสมาก เริ่มต้นวันนะทุกคน วันนี้เราเตรียมเช็คเอาท์ตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็เตรียมตัวไปจุดซื้อตั๋วท่าเรือไปเกาะขามนะ วันนี้เราจะไปเกาะขามกัน นี่ เมื่อคืนเราพักที่นี่ ดี เอ็ม Hotel นะทุกคน โอเค ไปเจอกันที่ท่าเรือจ้า ครับ
นี่เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับ ราคาคนละ สามร้อย บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยจะมีคิว number ให้นะครับ แล้วเขาก็จะเรียกเราขึ้นรถสองแถวนะครับ แล้วก็นั่งรถสองแถวเนี่ยไปยังจุดต่อเรือนะครับ ที่จะข้ามไปเกาะขาม
ตอนนี้เราถึงที่ท่าเรือแล้วนะครับ จุดที่จะขึ้นเรือไปเกาะขาม
ตอนนี้เรามาถึงตรงท่าที่เรือไปเกาะขามแล้วนะ เราซื้อตั๋วจากตรงนู้นเรียบร้อยเขาจะมีรถเมล์มาส่งตรงที่รอเรือตรงนี้แล้วก็รอขึ้นเรืออย่างเดียว ก็ใช้เวลาข้ามไปเกาะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เราไปดูว่าวันนี้น้ำจะใสสะใจเราหรือเปล่า
เกาะขามถือเป็นเกาะขนาดเล็กนะฮะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะแสมสาร เป็นเกาะที่มีทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีหาดทรายที่สวยงามมากๆนะครับ
และทุกคนดูปูดิ น้ำใสจนปูออกมาเล่นน้ำเลยอ่ะ น่ารักมาก ยืนรอสักแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เขาเรียกขึ้นเรือแล้วนะ รอบเรือวันธรรมดากับวันหยุดนะจะไม่ตรงกัน เราจะขึ้นให้ตรงนี้เลย ระหว่างทางคือน้ำใสจนเห็นตัวปลาเลย คือปลาเล็กปลาน้อยน่ารักมากรอขึ้นเรือรอเรือออกตอนนี้ น้ำใสน้ำใสมากเห็นแบบปลาตั้งแต่ยังไม่แบบ
ถือเป็นอีกหนึ่งเกาะที่เดินทางง่ายมากๆเลยนะครับ นั่งเรือมาประมาณ สิบห้า นาทีเนี่ยเราก็จะถึงตรงจุดขึ้นเกาะแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไม้นะครับ เราสามารถเดินเนี่ยชมวิวนะครับตามสะพานไม้ไปจนถึงหน้าเกาะได้เลย
ถึงแล้วจ้า น้ำใสมาก
คือน้ำมันใสมากๆเลยนะครับ มองจากข้างบนเนี่ยยังเห็นโขดหินแล้วก็เห็นปลาแหวกว่ายอยู่เต็มไปหมดเลย จริงๆบนเกาะนะครับเขายังมีกิจกรรมอื่นให้ทำด้วยนะครับ อย่างดำน้ำตื้นนะครับ ดูปะการังนะครับ หรือว่าพายเรือคายักนะครับ ก็ยังมีกิจกรรมให้เราทำมากมายนะครับ นอกจากมาเดินชมวิวหรือชมน้ำใสๆนะครับ
นี่ต้องมีข้าวด้วยนะ ใครหิวก็ไม่ต้องกลัวเพราะข้างบนมีขาย ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ข้าวไข่เจียว
ข้าวจะมีประมาณนี้นะลูกหมดแล้วหมดเลย เพราะว่าบนเนี้ยเขาไม่ให้ทำตามสั่ง
ไม่มีแต่หมูกรอบเลยนะกะเพราหมูกรอบ
จ้ามีหมูกรอบ มีข้าวเหนียวไก่ทอด
น่ากินมาก
จ้า ข้าวผัดปูข้าวผัดทะเลมีนะลูก
ข้าวหมูทอดหนึ่งค่ะนี่ วันนี้เรากินเป็นกะเพราหมู น่ากินนะ ท่านนี้อะไรกล่องนี้เท่าไหร่เจ็ด
หกสิบบาท
หกสิบหกสิบบาท มีเยอะข้าวมีหลายอย่างมากแล้วก็มียำสามารถสั่งได้ เติมพลังก่อนที่จะ ไปเที่ยวในเกาะกัน ข้าวให้เยอะเลย หมูทอดก็มี ข้าวให้เยอะ บรรยากาศคือชิลมากยิ่งวันธรรมดาก็จะคนไม่เยอะ แล้วก็น้ำ
บนเกาะก็แบบมีจุดชมวิวประมาณนี้เลย ดำน้ำได้แล้วมีอุปกรณ์ให้เช่า
เรากำลังจะพาเดินไปจุดชม viewpoint นะครับ ก็คือแม่ค้าบอกว่าถ้ามาแล้วเนี่ย ให้ ไปจุดชมวิวก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไปช้าเนี่ย แดดมันจะร้อนแล้วมันจะเหนื่อย แล้วเดี๋ยวก็ วนลงกลับมาอีกทางหนึ่งนะครับ เพื่อชมวิวระหว่างทางได้
อย่างตรงทางขึ้นตรงนี้นะครับคือน้ำใสมากๆเลยนะครับแล้วก็หาดทรายในสีขาวเลยนะใครอยากจะมาถ่ายรูปนะคนไม่เยอะมามุมนี้ก็ได้วันที่เรามานะครับอากาศไม่ร้อนเลยนะครับอากาศกำลังดีเลยนะจุด viewpoint ที่เราจะขึ้นไปนะครับประมาณห้าร้อยเมตรนะครับด้านบนเนี่ยเขาว่าจะเห็นมุมทะเลนะครับมุมสูงของเกาะขามเลยนะครับแล้วก็จะมีโขดหินสวยๆเนี่ยให้เราถ่ายรูปกันด้วยระหว่างทางนะครับเราจะได้เห็นต้นจันผานะครับที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีเลยนะตรงนี้นี่อยู่มานานมากทั้งต้นทั้งใบเนี่ยสูงแล้วก็ใหญ่มากๆนะฮะ
นะ
น้ำใสมากดูดิ ใสแบบ ใสปิ๊งเลยอะ ดูดิฝั่งนี้คือใสมากพอมองกลับมา ไปเล่นน้ำกันดีกว่า นี่ส่วนชูชีพตรงนี้ก็คือฟรีนะ ส่วนแว่นก็คือทุกคนไปตรงร้านค้าสวัสดิการได้เลยนี่แล้วก็เลือกไซส์เลือกอะไรแบบที่เราอยาก ได้เลย
เพื่อสลับกันใช้
อีกเหมือนกันนึง ชึบ ไป ได้ละ
เออตรงนี้สวย
เดี๋ยวพาไปชมจุดไฮไลท์นะครับที่ใครมาเกาะขามเนี่ยต้องแวะมาถ่ายรูปนะครับจุดนี้คือจุดตรงท่าเรือนะครับเราลงท่าเรือมาแล้วเนี่ยเดินมาทางซ้ายมือนะครับตรงป้ายเกาะขามเลยนะฮะจะมีเป็นเหมือนทางลงนะครับตรงนั้นคือจะมีถ้ำนะที่เราสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะสวยๆภาพออกมาเป็นแบบนี้เลยนะ
ตรงนี้ก็สวย
ระวังนะ ตกนะ เราขึ้นเรือกลับรอบบ่ายโมงนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อ
นี่ตอนนี้คือน้ำใสกว่าเดิม
น้ำเริ่มลงแล้วน้ำใสกว่าเดิม
ตอนนี้ก็ถึงฝั่งแล้วตอนนี้ อ่าเรากลับเรือรอบบ่ายโมงเรือเขาจะมีหลายรอบนะตอนขากลับขากลับน่าจะจำได้ประมาณมีบ่ายโมงกับสามโมงเย็นนะนี่ตอนนี้เรามาถึงฝั่งแล้วกำลังกลับไปที่ตรงที่ซื้อตั๋วที่จอดรถนะก็จบไปแล้วกับ one day trip เกาะขามเนาะแบบ one day trip คนละสามร้อยบาทก็ถือว่าโอเคใครที่ใครที่มาแล้วมีเวลากลับช้าก็แบบจะได้เก็บเยอะกว่านี้เราเก็บแบบมานิดเดียว แต่ว่าน้ำใสมากแบบใสจริงๆ
ไว้เจอกันใหม่
แล้วก็ที่ต่อไปจะไปไหนก็ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย แล้วมีตังค์มาเที่ยวกันด้วยนะ